เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยทำอะไรเนี่ยทำกูเปียกแต่เช้าเลย
เล่นอะไรวะ อ่ะ เอาไปเช็ด มาหาแต่เช้ามีเหรอวะ
ไม่มีอะไรหรอกกูแค่จะมาถามว่ามึงสอบติดมหาลัยยัง
ติดละ
ที่ไหนอะ
ก็ที่เดียวกับมึงอ่ะ
อ๋อ เฮ้ย มึงรู้ได้ไงว่ากูสอบติดที่ไหนอะ
กูไม่บอก
เฮ้ย บอกก่อนดิกาย
ว่า
เปล่าไม่มีอะไร กูแค่จะโทรมาเช็คเฉยๆ มึงจะไปมอยัง
สบายแล้วเนี่ย
กูไปด้วยดิ กูขี้เกียจยืนอัดบนรถเมล์อ่ะ
ได้
อืมเจอกัน
โอเคเจอกัน
เฮ้ย ไปกัน
ไปดิ
อืม มันใส่ไงอะ
มานี่ ขึ้นเลย
อืม เฮ้ย เร็วๆมึงสายแล้ว
เออ รีบอยู่
เฮ้ย พรุ่งนี้วันหยุดป่ะไปสวนรถไฟกันป่ะ
ไปดิเรียบขี่จักรยานพอดี เฮ้ย กูกับการไปด้วย
เดี๋ยวกูยังไม่ได้บอกเลย
เอาน่ากูใจไง
เออเออไปก็ไป
หยุดคิดแบบนี้ หยุดคิดเลย รู้สึกดีตรงที่เป็นแค่เพื่อนกัน หยุดไว้แค่นี้ หยุดไว้เลย ได้โปรดเธออย่าเล่นเกินไปกว่านั้ เล่นทักมาหาฉันเสมอแทบทุกคืนวัน มากเกินกว่าเพื่อนควรจะเป็น เล่นเป็นห่วงฉันแม้ในเรื่องที่ไม่สำคัญ เธอชอบมาทำให้ฉันเอ๊ะยังไง ที่เล่นแบบนี้นั่นมันแปลว่าไง ฉันยังสับสนและสงสัย เป็นเพื่อนกันต้องเล่นแบบไหน ได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไป รู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายเกินจะทนไว้บอกฉันที่จะได้ไหม ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่น อย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม ถ้าฉันเล่นเกินเส้นไป เธอรับได้ไหม ช่วยบอกฉันสักที ว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหม หยุดเล่นเกินเพื่อนเล่น
เออคือตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกัน และฉันก็คิดยังมีสิทธิ์มากกว่านั้น งั้นเธอคือเพื่อนสนิทของฉัน เพื่อนอะไรบอกฝันดีก่อนนอน เพื่อนแบบไหนดมหัวแล้วบอกหอม เราไม่แน่ใจเอาหน้ามาใกล้ตลอดเวลาฉันต้องการใครก็เป็นเธอที่มากอดใจ เธอคิดเหมือนกันหรือเปล่าเจอ แบบนี้ไปฉันแอบเผลอใจให้ไปแม้มันไม่อาจเป็นจริง
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่น อย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม ถ้าฉันเล่นเกินเส้นไป เธอรับได้ไหม ช่วยบอกฉันสักที ว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหม ถ้าเธอไม่เคยที่จะรู้สึกเหมือนที่ใจฉันรู้สึก แค่เพื่อนเล่นฉันก็เป็นให้เธอไม่ไหวจะได้พร้อมทำใจ รอให้เธอบอกว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้น หยุดเล่นกันเพื่อนเล่น ได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไป รู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายเกินจะทนไว้บอกฉันทีจะได้ไหม ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่น อย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม ถ้าฉันเล่นเกินเส้นไป เธอรับได้ไหม ช่วยบอกฉันสักที ว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหม ถ้าเธอไม่เคยที่จะรู้สึกเหมือนที่ใจฉันรู้สึก แค่เพื่อนเล่นฉันก็เป็นให้เธอไม่ไหวจะได้พร้อมทำใจ รอให้เธอบอกว่าเป็น เพื่อนกันเท่านั้นหยุดเล่นกันเพื่อนเล่น
ขอบคุณที่มาส่งนะ
เออไม่เป็นไรมึง
อืม
ซัน
ฮะ
ฝันดีนะ
อืมฝันดีเหมือนกันนะ
อืม
ขับรถดี
ได้
น้องครับ
ๆค่ะ
คือ
ไงพวกมึง กลายเป็นไรวะ เฮ้ยเป็นไร เฮ้ยเดี๋ยวดิจะไปไหน เอ้า เฮ้ย กาย กาย มึงเป็นไรวะ มึงเป็นอะไรก็บอกกูดิ
มึงชอบกูปะ
คือกู
กูชอบมึงนะซันตอนแรกอ่ะกูคิดว่ามึงอ่ะก็คงรู้สึกเหมือนกูแต่เมื่อกี้ตอนอยู่ข้างล่างอ่ะ กูเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ะ ว่ามึงรู้สึกยังไง
กูก็ชอบมึง
แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะ ทำไมมึงถึงให้เบอร์เขาไปวะ
อ๋อ พี่บ้านอะนะ เขาชอบไปรินอะ เขาก็เลยมาขออะไรจากกู
น้องครับ
อะ
คือน้องใช่เพื่อนลินปะครับ
อ๋อใช่ค่ะ พี่มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือพี่ชอบเพื่อนน้องอะครับพี่ขอไลน์ได้ไหม
อ๋อค่ะ ได้ได้ได้ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
จริงดิ
อืม ทำไมอ่ะ มึงนึกว่ากูมีใจพี่เขาเหรอ กูไม่ได้มีใจพี่เขาหรอก ก็กูชอบมึงอยู่ไง
งั้นมึงกับกู
ก็ เป็นแฟนกันแล้วนะ
อืม
ฮันแน
อันแน่
่
ตกลงมึงสองคนเป็นแฟนกันแล้วใช่ปะ
อืม
อะไรนะตกลงยังไงเนี่ย
เออพวกกูสองคนเป็นแฟนกันแล้วเว้ย
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหม หยุดเล่นเกินเพื่อนเล่น
เออคือตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกัน และฉันก็คิดยังมีสิทธิ์มากกว่านั้น งั้นเธอคือเพื่อนสนิทของฉันเพื่อนอะไรบอกฝันดีก่อนนอน